สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็มีข่าวดีข่าวสำคัญนะครับสำหรับนะครับหลายท่านที่อยู่ในระบบประกันสังคมนะครับมาดูกันนิดนึงครับวันนี้เนี่ยนะครับรอบสองมาเรียบร้อยครับและประกาศเป็นทางการนะครับว่าให้กดรหัสได้นะครับในการร่วมสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เท่านั้นนะครับผมอ่ะนี่ก็รอบสองครับเป็นสินเชื่อที่อยู่อาศัยครับเพื่อผู้ประกันตนซึ่งก็มีการขยายระยะเวลานะครับตามที่เราบอกไปนะครับซึ่งก็เป็นรอบสองนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกว่าดีมากๆสำหรับในเรื่องของโครงการนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ผ่อนบ้านอยู่นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์นะครับในเรื่องของการรับดอกเบี้ยต่ำ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมต่อเนื่องระยะเวลา ห้า ปีเลยนะครับผมนะคิดง่ายๆนะครับนะถ้าใครที่ผ่อนบ้านอยู่ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เช็คอัตราดอกเบี้ยของตัวเองนิดหนึ่งว่านะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เทียบเคียงดูถ้าเป็นอัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเซฟหรือว่าลดมาได้เท่าไหร่อ่ะอันนี้ก็เป็นการคิดและคำนวณเปรียบเทียบในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยง่ายๆแค่นี้นะครับแต่ว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับในช่วงนะครับยุคนี้เลยนะเพราะว่า save ได้ save แน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับว่าเริ่มต้นนะครับสิ่งที่สำคัญในเรื่องของการที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับประเด็นแรกต้องทำแบบนี้นะมาดูกันในคลิปนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับเพื่อผู้ประกันตนนะครับผมก็ต้องบอกว่ามาจากธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอส ซึ่งเขามีนะครับในการจัดดอกเบี้ยนะครับให้กับนะทางด้านของโครงการนี้ก็คือว่าปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้านะถ้ากรณีที่ท่านไปยื่นแล้วก็ผ่านคุณสมบัตินะปีที่หนึ่งถึงปีที่ห้าเนี่ยอัตราดอกเบี้ยนะครับเท่ากับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผมห้าปีเลยนะ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโหถ้าท่านไหนเนี่ย มียอดนะครับในเรื่องของการส่งบ้านหรือวงเงินของการส่งบ้านค่อนข้างสูงนะครับผมท่านลองดูคลิปนี้เลยนะจะได้เป็นประโยชน์แล้วก็จะได้ไม่พลาดสำหรับรอบที่สองนี้นะครับรอบแรกเปิดเนี่ยนะครับผมนะไม่กี่วันเนี่ยทะลุหรือเขาเรียกว่ามีการเข้าไปกดเพื่อรับรหัสเนี่ยเร็วมากนะครับเพราะนั้นท่านต้องเร็วแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นในปีที่หนึ่งปีห้าตามนี้ครับ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปียาวๆไปนะครับปีที่หกถึงปีที่แปดครับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบสองนะครับผมวงเล็บประมาณ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีคร่าวๆประมาณนี้นะครับปีที่หกถึงปีที่แปดนะครับต่อมาครับแล้วก็ปีที่เก้าไปจนถึงตลอดอายุสัญญาก็จะเป็นอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่า เอ็ม อาร์ ลบ ศู จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ วงเล็บ ห้าจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอ่านะครับผมนี่ก็เป็นสิ่งที่ต้องแจ้งกันให้กับทุกท่านได้รับทราบ เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยอัตราดอกเบี้ยของ เอ็ม อาร์ ของธอสนะครับอยู่ที่ หกจุดหนึ่งห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับผ่อนชำระนะครับนานสูงสุด สี่สิบ ปี ให้กู้นะครับไม่เกิน สอง ล้านบาทนะครับอ่านี่ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบสำหรับในเรื่องของโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับถ้าเราดูนะครับปัจจุบันนี้หลายท่านก็อาจจะส่งบ้านอยู่นะครับสิ่งที่ท่านต้องดูนิดหนึ่งว่าท่านเนี่ยนะครับผมนะอยู่ในช่วงของสัญญาตัวเดิมหรือเปล่านะครับสามปีห้าปีอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะว่าที่ท่านกู้กับนะทางด้านของธนาคารนะครับผมนะไม่ใช่ธนาคารของธอสเนี่ยนะครับเขามีสัญญาอะไรอันนี้ดูดีๆถ้ายังไม่ถึงนะในเรื่องของเกี่ยวกับสัญญาที่ว่าไว้ในเรื่องของการจ่ายจำนองนะก็จะมีผลตรงนี้เช่นเดียวกันนะเพราะนั้นตรงนี้ตรวจสอบตรวจเช็คดีๆนะครับประการแรกนะครับประการที่สองก็คือว่านะครับลองตรวจสอบตรวจเช็คนะครับในเรื่องของวงเงินนิดนึงนะครับว่าเขามีระบุไว้นะครับก็ให้กู้ไม่เกินสองล้านบาทนะครับตามที่ยอดจริงที่ท่านนะครับมีอยู่ในปัจจุบันนะครับผมนะแต่ว่าถ้าใครได้นะครับโชคดีแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเซฟหรือเขาเรียกว่าประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายได้เยอะแน่นอนนะครับถ้าเรานึกภาพเล่นๆนะสมมุติว่าเราเนี่ยนะครับผมมีการจ่ายเงินหรือว่าผ่อนค่าบ้านอยู่นะครับสมมุติว่า อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับด้วยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สมมุตินะครับ หนึ่งหมื่น บาท สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราคำนวณนะครับหรือได้เข้าร่วมโครงการนะครับสินเชื่อที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตนนะซึ่งถ้าผ่านแล้วก็นะครับได้อยู่ที่ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ การที่ท่านจะต้องส่งถูกไหมครับตะกี้นี้ประมาณหมื่นกว่าบาทเนี่ยนะครับก็ลดควบมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะนั้นก็จะส่งประมาณ ห้าพัน กว่าบาทอย่างนี้เป็นต้นอ่าเห็นไหมฮะเซฟได้นะครับผมก็ในช่วงนี้เนี่ยนะครับผมถ้าใครที่สามารถช่วยเหลือนะครับในเรื่องของนะครับเ, เกี่ยวกับการผ่อนพวกนี้ต่างๆได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นโครงการตัวนี้นะครับก็มาช่วยเหลือสำหรับผู้ประกันตนนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการได้นะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของข้อมูลเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานนะครับหรือว่าจะเป็นสำนักงานข่าวต่างๆที่ออกมาก็ระบุชัดเจนนะครับว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่สนใจครับโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยผู้ประกันตนสามารถขอรับรหัสนะครับรอบเพิ่มเติมนะหรือว่ารอบสองนะครับในวันที่แปดพฤษภาคมถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับผมเพราะฉะนั้นเดือนหน้า นะครับเริ่มวันแรกนะแปดพฤษภาคมนะครับอันนี้ก็ลองดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจและเป็นข่าวดีเลยนะครับเช่นเดียวกันกับสำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวก็ออกข้อมูลกันนะครับว่าข่าวดีขยายเวลาสินเชื่อซื้อบ้านดอกถูกนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนี้นะครับก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับหลายท่านก็อาจจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารตรงนี้แหละนะครับผมอ่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช่องนะครับ YouTube ต่างนะครับรวมไปถึงช่องเราด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่โครงการดีๆนะครับเราก็ไม่อยากให้กับหลายท่านเนี่ยพลาดข้อมูลข่าวสารเหล่านี้นะครับในช่วงของการที่สามารถที่จะมีโครงการเข้ามาช่วยเหลือนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับอ่ะก็ลองดูกันนะครับทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดที่น่าสนใจนะครับผมนะซึ่งก็ระบุชัดเจนในรอบใหม่นี้ก็บอกว่าโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตนนะครับผมมาดูคุณสมบัติก่อนหลายท่านอาจจะอยากจะเช็คดูว่าเอ๊ะคุณสมบัตินะครับเป็นอย่างไรอ่ะมาดูกันนะสำหรับสินเชื่อตัวนี้นะครับสำหรับในเรื่องของคุณสมบัตินะครับผู้ประกันตนนะต้องอยู่ตามมาตรานะครับสามสิบสามนะครับหรือว่ามสามสิบสามแล้วก็ต้องมีการส่งเงินสมทบเนี่ยไม่น้อยกว่าหกเดือนตรวจสอบดูดีๆนะสำหรับใครที่อยู่ผู้ประกันตนนะครับท่านนะส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือเปล่านะจึงจะสามารถใช้สิทธิ์ไถ่ถอนจำนองนะครับที่อยู่อาศัยหรือว่ารีไฟแนนซ์นะครับรวมถึงการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าลึกๆไปเนี่ยท่านก็ต้องไปดูนิดนึงเนาะสำหรับใครที่อาจจะนะครับกู้จากแบงก์อื่นแล้วต้องการที่จะรีไฟแนนซ์นะครับผมก็อันนี้ก็ต้องตรวจสอบตรวจเช็คดูอันนี้ก็สามารถทำได้หรือใครที่นะครับผมนะอยู่ในส่วนของนะครับธนาคารธอสอยู่แล้วนะครับผมก็ลองตรวจสอบดูว่านะจะสามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นโครงการนี้ซึ่งอยู่ในคุณสมบัติดังกล่าวหรือเปล่านะครับรวมไปถึงในเรื่องของการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อต่างๆเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นดูดีๆนะผู้ประกันตนนะครับผมเงื่อนไขตรงนี้สำคัญนะครับต้องส่งเงินสมทบไม่น้อยกว่าหกเดือนนะครับถึงจะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับขั้นตอนมีอะไรบ้างอ่าอันนี้ดูดีๆเลยนะครับขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเนี่ย ท่านจะต้องไปนะครับดาวน์โหลด Mobile App GHB ALL GEN นะครับแล้วก็เพิ่มเป็นเพื่อนนะครับผมเดี๋ยวมีรายละเอียดตรงนี้ให้ดูนะนะครับแล้วก็สมัครไลน์นะครับ GHB Buddy ซึ่งเขา step มันจะเป็นแบบนี้เลยนะต้องไปทำนะครับในเรื่องของนะครับแอปพลิเคชันตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อเราสมัครนะครับนะเป็นเพื่อนของ GHB Buddy แล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะมีข้อมูลนะครับสินเชื่อผู้ประกันตนเนี่ยให้เรานะครับดำเนินการต่อแล้วเราก็ไปดำเนินการครับขอรหัสเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันนะครับ GHB All นะนะครับผมนี่ก็จะเป็น step เขา เมื่อเรารับรหัสเข้าร่วมโครงการผ่าน GHB Buddy นะครับตรวจสอบกำหนดระยะเวลา แล้วก็นะครับเวลาการยื่นกู้ตามรหัส ซึ่งเขาจะออกรหัสตัวหนึ่งให้ เมื่อเราได้รหัสเนี่ยนะครับผมเราก็ไปตรวจสอบนะ ซึ่งเขาจะมีเว็บไซต์นะครับ เดี๋ยวยังไงผมเอารายละเอียดไว้ให้นะนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ จี เอช บี แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ มันก็จะมีทุกวันที่ สิบ ยี่สิบ และ สามสิบ นะครับ ว่าก็จะบอกว่าเฮ้ยรหัสนี้ถึงนะครับรหัสนี้จะไปติดต่อทำธุรกรรมนะครับในเรื่องของสินเชื่ออ่าก็ว่ากันไปนะ เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูนะครับ พร้อมกับรอบปัจจุบันด้วยนะฮะ เพราะว่ามีรอบหนึ่งอยู่ หลายท่านก็อาจจะนะครับกดรับรหัสแล้ว แล้วก็ไปดำเนินการอยู่ในรอบปัจจุบันนะครับ ผมก็นะอาจจะดำเนินการเช็คตรวจสอบตรงนี้ได้นะครับและที่สำคัญนะครับเมื่อเราตรวจสอบนะครับในเรื่องของรอบนะครับที่ตรงตามรหัสเพื่อไปดำเนินการนะครับยื่นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำของผู้ประกันตนคือท่านจะต้องนะครับขอหนังสือรับรองสถานะ ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอันนี้ไม่ยากนะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับใส่รหัสผ่านต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเข้าไปมันก็จะมีหัวข้อนะครับให้เราเลือกเลยว่าขอหนังสือรับรองสถานะผู้ประกันตนนะท่านก็ไปกดแล้วก็ดาวน์โหลดออกมาปริ้นออกมานะครับง่ายแค่นี้นะข้อที่สี่ไม่ยากนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนำอะไรไปนะครับผมก็จะนำข้อมูลบางส่วนนะครับที่เกี่ยวข้องกับอะไรครับข้อมูลที่เรากู้บ้านอยู่นะครับมันก็จะมีโอ้หลายตัวอยู่นะนะครับท่านก็ลองดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะอันนี้หลายตัวดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับสำคัญก็คือต้องมีรหัสที่ท่านไปขอรับนี่แหละอันนี้สำคัญกว่านะฮะซึ่งอันนี้ต้องเร็วด้วยนะการขอรหัสนี้ต้องเร็วจริงๆนะครับผมแล้วก็ใบนะครับผมรับรองสถานะผู้ประกันตนอ่ะก็เตรียมไปนะครับเมื่อเตรียมไปก็นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับธนาคารธอสทั่วประเทศนะครับก็อยู่จังหวัดของท่านก็ไปยื่นนะเขาก็จะแนะนำว่าเอกสารที่นะครับเพิ่มเติมมันมีอะไรครบถ้วนตรงไหนไหมอ่ะเดี๋ยวทางด้านของเจ้าหน้าที่เขาก็จะแจกแจงให้นะครับทีนี้มาดูในเรื่องของเอกสารนิดนึงนะครับเอกสารที่จะต้องเตรียมนะครับผมก็แน่นอนครับสำคัญมากๆและต้องกดให้ไวให้ทันด้วยนะครับก็คือรหัสเข้าร่วมโครงการนะนะครับผมตรงนี้สำคัญนะสองครับต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับแล้วก็ทะเบียนบ้านสมรสใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลอันนี้ถ้ามีนะก็ต้องเตรียมไปนะครับสามครับหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามและเอกสารส่วนตัวหรือเอกสารแสดงรายได้นะครับผมอันนี้ท่านจะต้องเตรียมนะครับและข้อที่สี่ครับเอกสารแสดงหลักประกันวงเล็บที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าที่จดจำนองกับธนาคารนะก็จะมีนะต่างๆนะครับที่เราทำสัญญาต่างๆนะครับรวมไปถึงในเรื่องของเอกสารเกี่ยวกับบ้านต่างๆก็เตรียมไปอันนี้ก็เป็นรายละเอียดสำคัญที่ควรทราบนะครับวันนี้เน้นย้ำนะครับในส่วนของตัวแรกเอาให้ได้เอาให้ทันก่อนนะเริ่มวันที่แปดพฤษภาคมคือการกดรับรหัสเข้าร่วมโครงการนี่แหละสำคัญกว่าใครได้รหัสแล้วนะครับในเรื่องของการเตรียมเอกสารต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับมีระยะเวลาพอสมควร นะครับแต่นะครับระยะเวลาในการกดรหัสเข้าร่วมโครงการที่ท่านจะได้เนี่ยอันนี้เร็วมากนะครับเร็วมากผมเชื่อว่ารอบสองเนี่ยนะครับผมไม่กี่วันหรอกครับนะน่าจะกดรหัสได้ทะลุตามนะครับโควต้าของเขาแน่นอนอ่ะนี่ก็เป็นการแจ้งและเตือนกันนะครับสำหรับหลายท่านที่ต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับสินเชื่อที่อยู่อาศัยสำหรับนะครับผู้ประกันตนนะครับดอกเบี้ยห้าปีแรก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะสบายมากนะครับทีนี้เรามาดูวิธีกันนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะนะครับว่าอย่างไรนะครับทีนี้หลายท่านอาจจะถามว่าเอ๊ะรหัสมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยฮะท่านจะต้องนะครับไปนะครับสมัครนะครับลงทะเบียนนะครับในเรื่องของ GHB Buddy นะครับก็คือ ไลน์ ก่อนนะครับแล้วก็จะต้องไปกดรับรหัสเข้าร่วมโครงการอย่างเงี้ยนะครับถ้าท่านมีรหัสตรงนี้แล้วก็อุ่นใจได้ว่านะครับท่านเนี่ยสามารถไปดำเนินการยื่นนะครับเพื่อจะขอเข้าร่วมนะครับในเรื่องของโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตนนี้ได้นะครับได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเอาตัวนี้ให้ได้ก่อนนะนะครับสำหรับในช่วงของการเปิดวันที่ แปด พฤษภาคมนะครับจนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมตามที่บอกนะครับในเรื่องของการขอรหัสนะครับระบุชัดเจนนะวันที่ แปด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะเริ่มเวลา เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดนะครับสิ้นเดือนพฤษภาคือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเวลา สิบหกจุดศูนย์ น.จบแล้วจบเลยนะนะครับผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมหรอกครับไม่กี่วันแหละนะครับเดี๋ยวรหัสเนี่ยนะครับก็อาจจะนะเขาเรียกว่ามีคนไปกดเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะนี่ก็เป็นการแจ้งและก็เตือนกันนะครับสำคัญคือตัวนี้นะครับจะต้องได้รหัสนะครับก็คือตัวเนี้ยนะครับเพื่อจะขอรับเข้าสิทธิ์ร่วมโครงการดังกล่าวนี้นะครับทีนี้วิธีการอย่างไรสำหรับการกดรหัสนี้เอามาดูกันนิดนึงนะครับ รูปแบบนะครับผมตามที่บอกไปครับท่านจะต้องไปนะครับทำการนะขอเป็นเพื่อนหรือว่าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะของของ GHB Buddy ออกมาก่อนแล้วเสร็จปุ๊บต้องไปสมัครเป็นเพื่อนนะครับเมื่อเข้าไปสมัครเป็นเพื่อนแล้วนะครับท่านก็จะไปนะครับขอกดรับรหัสทีนี้ในเรื่องของการกดรับรหัสจะต้องมีการนะครับผมนะเกี่ยวกับในเรื่องของการอ่านเงื่อนไขต่างๆนะครับผมนะท่านก็ต้องกดเข้าไปเนาะในเรื่องของ GHB Buddy อ่านรายละเอียดต่างๆติ๊กถูกข้าพเจ้ายอมรับข้อกำหนดต่างๆนะครับแล้วก็กดยอมรับนะครับก็จะขึ้นว่าขอบคุณที่สมัครใช้บริการนะครับยินดีเข้าสู่ GHB Buddy นะครับก็เริ่มใช้งานท่านก็กดเลยเมื่อกดมาแล้วนะครับก็จะมีนะครับรายละเอียดโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตนนะครับมาตราสามสิบสามนะชัดเจนท่านก็ขอเลยครับกดรับรหัสเมื่อกดรหัสปุ๊บนะครับเขาก็ให้ท่านกรอกนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับแล้วก็จะมีนะในส่วนของ เบอร์โทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วก็กดอะไรครับรับรหัส โอ ที พี นะครับผมนะก็จะมีรายละเอียดต่างๆก็ลองดูรายละเอียดตรงนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการนะครับนะเมื่อกดรับรหัสเรียบร้อยก็จะปรากฏนะครับตรงนี้เขาก็จะส่งผ่านมาใน ไลน์ นี่แหละท่านก็เซฟตรงนี้ไว้นะครับนะก็จะรู้ว่าโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยของผู้ประกันตนนะครับก็จะเป็นนะครับโลโก้ของประกันสังคมกับนะธนาคารธอส มีระบุนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนชัดเจนนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับสิ่งที่เขาระบุว่าท่านนะครับสามารถนำรหัสเข้าร่วมโครงการพร้อมหนังสือรับรองสถานะของผู้ประกันตนมาตราสามซึ่งดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมนะครับแล้วก็เอกสารส่วนตัวรายได้หลักประกันนะครับยื่นกู้กับธอส ได้ตามวันเวลาที่กำหนดนะครับซึ่งจะได้รับการแจ้งเตือนวันนะครับนะที่ได้มาเนี่ยให้ติดต่อซึ่งเดี๋ยวเขาก็จะมีส่งวันดังกล่าวเนี่ยท่านเนี่ยนะครับมีสิทธิ์เข้าไปอะไรครับดำเนินการติดต่อได้แล้วนะครับอ่ะทางด้านของไลน์เขาก็จะมีวันตรงนี้ส่งมาด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าอยากจะตรวจสอบดูลำดับในเรื่องของนะครับช่วงของโค้ดรหัสตัวเนี้ยนะครับมันเข้าไปได้ในช่วงไหนเวลาใดนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ จี เอช บี Bank นะครับ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับซึ่งเดี๋ยวนะข้อมูลถัดไปท่านก็จะได้เห็นว่าหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับวัตถุประสงค์นะครับผมก็จะต้องระบุนะเขาบอกว่าต้องไถ่ถอนจำนองที่ดินนะครับพร้อมอาคารบ้านเรือนห้องชุดจากนะฮะสถาบันการเงินอื่นอ่านี้ก็สามารถทำได้หรือต้องการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับในบัญชีเพื่อที่อยู่อาศัยกับธนาคารธอสก็สามารถทำได้เงินต้นคงเหลือไม่เกินสองล้านบาทต่อหลักประกันและก็นะครับประวัติการผ่อนชำระต้องเป็นปกติด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรทราบนะนะครับผมอ่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับวันที่แปดพฤษภาคมนะจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับเริ่มเก้าโมงนะครับจบที่ สิบหกจุดศูนย์ น.นะฮะอย่าลืมไปกดรับรหัสตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับขอให้ได้รหัสตรงนี้มาก่อนนะทุกท่านนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าท่านนะครับได้รหัสนี้มานะครับค่อยดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่ามันมีโครงการระยะยาวตัวนี้นะครับแต่รหัสเนี่ยระยะสั้นเลยนะครับเพราะว่าไม่กี่วันเนี่ยผมเชื่อว่ากดเต็มแน่นอนนะครับอ่ะก็แจ้งกันให้กับท่านได้รับทราบนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับโครงการนี้นะครับทีนี้พูดถึงรอบแรกนะครับเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ของ จี เอช บี แบงค์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เขาก็จะมีกำหนดระยะเวลานะครับอันนี้ขออนุญาตนะครับรอบแรกนะรอบสองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับรอบแรกเนี่ยเขามีระบุนะครับในเรื่องของผู้ประกันตนที่ไปกดรับรหัสต่างๆเนี่ยนะครับเป็นช่วงเลยนะแล้วก็ระบุนะครับว่าให้ไปติดต่อนะครับเกี่ยวกับการยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันไหนอย่างไรเห็นไหมถ้าเราดูข้อมูลล่าสุดนะครับที่ปรากฏในเว็บไซต์นะครับก็ต้องบอกว่าผู้ประกันตนนะที่มีรหัสตั้งแต่ เอส เอส โอ ขีด บี เอ เอฟ นะครับนะตึ๊ดๆหนึ่งจนถึง เอส เอส โอ ขีด บี เอ เจ นะครับ X แล้วก็จนถึงหนึ่งนะในช่วงของโค้ดรหัสนี้นะครับสามารถไปติดต่อยื่นกู้ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมนะอันนี้คือรอบแรกเขาก็จะระบุในช่วงดังกล่าวนี้นะครับระยะเวลานะครับกู้สิ้นสุดนะครับก็คือวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะนี่คือต้องนะครับดำเนินการและจนกว่าจะเต็มวงเงินเห็นไหมฮะเขามีกรอบวงเงินตรงนี้มาด้วยต้องบอกว่ากดรหัสแล้วนะครับผมสำคัญแล้วใช่ไหมนะครับสิ่งสำคัญกว่านั้นคือท่านต้องยื่นกู้สำเร็จตามกรอบที่เขาบอกไว้ด้วยนะครับท่านสามารถติดต่อยื่นกู้นะครับที่สาขาของธนาคารธอสเนี่ยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับเขาก็จะมีระบุวันต่างๆเนาะในห้างสรรพสินค้าช่วงไหนอย่างไรไฮไลท์สำคัญสีเหลืองนะฮะเขาระบุอย่างนี้นะครับวงเงินในโครงการมีจำนวนจำกัดนะครับทำนิติกรรมก่อนก็ได้สิทธิ์ก่อนเนี่ยนะนะครับผมนี้สำคัญนะครับในเรื่องของหมายเหตุนิดนึงครับธนาคารจะอัปเดตข้อมูลนะครับกำหนดระยะเวลายื่นกู้ทุกวันที่สิบวันที่ยี่สิบแล้วก็วันที่สามสิบของเดือนเงื่อนไขอื่นๆครับเป็นไปตามที่ระเบียบธนาคารนะอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แจ้งกันให้กับท่านได้รับทราบนะครับในรอบสองขยายระยะเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มกดรหัสได้วันที่แปดพฤษภาคมนะครับจนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมเริ่มเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าเป็นต้นไปนะจนถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.นะครับผมภาพประมาณนี้นะครับผมอ่ะก็ถือว่าอัปเดตกันนะครับท่านไหนมีข้อสงสัยรายละเอียดใดเพิ่มเติมหรือมีคำแนะนำยินดีครับพิมพ์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับเล่าสู่กันฟังแบ่งปันข้อมูลกันนะครับท่านไหนที่ดำเนินการรอบแรกแล้วก็ไปยื่นกู้สำเร็จแล้วนะครับพิมพ์มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงครับว่าประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรดีแบบไหนนะครับผมนะพิมพ์มาแบ่งปันกันนิดนึงนะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเล่าสู่กันฟังแบ่งปันโครงการดีๆติดตามได้ที่ช่องเราแน่นอนครับท่านจะไม่พลาดสิทธิประโยชน์สำคัญนะที่เกิดขึ้นนะครับในโครงการที่หลายท่านเนี่ยอาจจะพลาดนะครับถ้าไม่ได้ติดตามช่องเราไว้เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงจากเราแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ